สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Maxbk 168 Channel ก่อนอื่นเลยก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นกฐินหน้ายักษ์ปี 63 เนื้อทองทิพย์ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่ทรงสวยนะครับ กฐินปี 63 เหรียญสวยมากนะครับ สามารถเก็บสามารถบูชาได้นะครับ เหรียญนี้ราคาไม่แพงราคาหลักร้อย ถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ น่าเก็บน่าบูชาลองดูนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อรวยดีทุกรุ่น อันนี้จะเป็นเหรียญกฐินหน้ายักษ์ออกวัดตะโก เหรียญที่สวยแล้วก็เหมือนหลวงพ่อมีชีวิตเลยนะครับ ดูใบหน้าแววตาหลวงพ่อนะครับ สวยมาก เหรียญราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจก็สอบถามได้ เนื้อทองทิพย์ สวยดุจดังทองคำ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอามาให้ชมกัน ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พบกับผมใหม่ในอีกคลิปหน้า สวัสดีครับ